สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งงัวนะครับ พี่น้อง อยู่ที่ บ้านเพนียดตำบลเพนียดนะครับ อำเภอโคกสำโรงนะครับ พี่น้องจังหวัดลพบุรีนะครับ มื้อนี้วันที่ 12นะครับ พี่น้อง12 กะพามาเบิ่งงัวนะครับ บรรยากาศแรงๆนะครับ 5:30กำลังสิเข้าคอกนะครับ เป็นฝูงของ ผู้ใหญ่แจ้งนะครับ หรือพ่อแจ้งนะครับ ท่านผู้ใดติดตามผมจะเห็นคลิปเก่าๆนะครับ เป็นนักรบ เป็นน้ำหรือเล่าวเนี่ยครับ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ กลับมานะครับ มาเริ่มมีเงินอยู่ 10,000 กว่าบาทเกือบ 20,000นะครับ หลังจากบวชแล้วนะครับ มาจาก ผ่านศึกทหารมากอะกลับบ้านมาบวชนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับกะเอาเงินมาซื้องัวนะครับ พี่น้อง ซื้องัวจัก3 ตัว 5 ตัวประมาณนี้นะครับ ประมาณ3 ตัวหรือ5 ตัวนี่แหละผมก็จำบ่ค่อยได้นะครับ มาเริ่มเลี้ยงนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ตอนนี้มีอยู่101 ตัวนะครับ เพราะว่าขายไปแด้นะครับ พี่น้อง กะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องงัว กินฟางนะครับ อยู่ไฮนานะครับ หลายคนคงสิ คิดฮอดบ้านนะครับ เห็นบรรยากาศแล้วก็จะคิดฮอดบ้านนะครับ เก็บบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ FC หลายๆคนนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวม็อบในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้อง ไปนะครับบ่าวม็อบสิพาไป เก็บบรรยากาศดีๆฝากพี่ฝากน้องนะครับ <coughs> บรรยากาศดีๆนะครับ พี่น้องโอ้กินฟาง มันแรงนะครับ พี่น้อง ฟางนะครับ ที่เพิ่นรถเกียวเกียวนะครับ เพิ่นบ่ได้อัดเอาฟางนะครับ งัวเล่มกินนะครับ บ่มีสะพายนะครับงัวแถวนี้บ่มีสะพายนะครับ กินดีนะครับฟางแห้ง ก่อนเขาคอกนะครับ กาสิ <coughs> ส้มๆเนี่ยจักหน่อยนะครับ แต่ก็บ่ถึงว่าส้มหลายนะครับ ตัวใดมีลูกก็ดีส้มเนี่ยนะครับ ว่าชุดคลอด ชุดนี้ก็จะเป็นลูกของ ตัวที่ตอนนั้นผมเอามาเพิ่งทับนะครับพี่น้องเพิ่งเอามาเพิ่งทับตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลงานแล้วนะครับเป็นสีแดงๆหลายตัวนะครับ ถือว่าให้ลูกโอเคเลยนะครับ พ่อพันธุ์เพิ่นบ่ปล่อยออกมานะครับอยู่ในคอก เหตุผลนะครับที่บ่ได้ปล่อยพ่อพันธุ์มาน้ำฝูงหนึ่งคือ มีงัวหลายฝูงนะครับอยู่แถวนี้นะครับเวลาไปเลี้ยง คันฝูงอื่นเป็นสัตว์นะครับมันก็สิไปน้ำฝูงอื่นนะครับก็ไล่ยาก เอากลับมายากนะครับก็เลยเอาไว้คอกนะครับ ก็ปล่อยแต่ยามมื้อแลงนะครับมาใน ฝูงน้ำมูนะครับเพื่อไว้ทับจับสัตว์นะครับ กินดีนะครับพี่น้อง พายางเลาะเบิ่งอีกนะครับ อันนี้ลูกกระทบนะครับเนี่ย ลูกกระทบก็คือ ลูกกระทบงัวหูงัวบาซินนะครับนี่คือคำว่าลูกกระทบ นี่ครับหูสีเงา เขาเอิ้นลูกกระทบนะครับถ้าลูกผสมบามันนะครับ ก็สิเป็นลูกผสมบามัน ก็คือ พ่อบามันนะครับแม่เป็นงัว ไทยงัวกลาง ออกมาหูบ่ค่อยยาวนะครับขั้นหูยาวเขาจะเอิ้นลูกกระทบบาซินนะครับ โอ้ตัวนี้แสดงว่าเชื่องนะครับ มักให้คนเล่น ไปเดี๋ยวจะพายางอ้อมนะครับ ไป ไป นี่นะครับพี่น้อง กำลังกินนมนะครับ โครงสร้างดีนะครับฝูงนี่ เป็นงัวไทยใหญ่นะครับพี่น้อง ไทยใหญ่เกือบ 100% นะครับ ไทยใหญ่กับไทยกลางกับเบิ้งบ่ยากนะครับเลี่ยมเนื้อเลี่ยมตัวสีห่างกันอยู่ว่าหลายนะครับ นี่นะพี่น้องผลงาน แสดงว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้ให้ลูกดีนะครับพี่น้องเบิ้ง แดงนะครับเม็ดสีแดงโบดนะครับ คำว่าโบดก็คือ จมูกดำนะครับ คลิปหูดำนะครับ ขอบหูดำ เพศดำนะครับ แข้งขานะครับ ขั้นเบิงลึกไปอีกแข้งขาก็ต้องมี ดำนะครับแจมแจมแซมแซมจักหน่อยนะครับ นี่คืองัวโบดนะครับ ขั้นงัวขาวโบดก็คือกันนะครับ พี่น้อง ดังต้องดำบ่มี การขาวนะครับ ขอบหูดำนะครับ อาชีขอบหูอาชีดำ หน่อยดำหลายแต่ก็ขอให้ดำนะครับ แล้วก็เพศดำนะครับ นั่นคืองัวโบดนะครับ พี่น้อง โอ้อันนี้ลูกกระทบบาซินนะครับ ส้มหลายก็มูพยาธิหลายนะครับนี่ ลักษณะจังซี่นะครับ ต้องฉีดยา ทายพยาธิ ยาบำรุงนะครับ พี่น้อง นี่นะครับงัวลักษณะพยาธิหลาย เบิ่งชุดนี้นะครับ พี่น้องโอ้ แดงแป๊ดเลยนะครับ แสดงว่าพ่อนี้ให้ลูกดีนะครับ เก็บเม็ดสีได้ดีนะครับ เบิ่งนะครับผลงาน อากาศกำลังดีนะพี่น้อง แสงกำลังดี บ่ฮ้อนเกินไปนะครับ การถ่ายรูปก็กำลังสวยนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นชุดรุ่นไล่ๆกันเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ที่ออกช่วงปีใหม่หลายนะครับ พี่น้อง ใส่นี่ นี่นะก่อนเขาคอกนะครับ พี่น้อง กินฟางกินหยังให้อิ่มเต็มที่นะครับค่อยเข้า บ่ต้องฟ้าวนะครับ นี่นะครับน้ำนมดี แม่น้ำนมดีต้อง ล้นปากนะครับเนี่ย ฟูเลยนะครับ ติดปาก ฟองขาวๆติดปากเลย ยางอ้อมเบิ้งนะครับ พี่น้อง อ้อมฝูงเลย มากหลายนะครับ บรรยากาศจังซี่นะครับ กินฮอดบ้าน หาเบิ่งยากนะครับ เริ่มอ้วยแล้วนะครับพี่น้องเริ่มอ้วยหนาแล้ว เตรียมตัวเข้าคอกนะครับ โอ้กินฟางดีนะฟางแห้ง เบิ้งครับกินดี ปุ่มใส่ปุ่มใส่เลย ให้เบิ้งบรรยากาศนะครับงัวเล็มหญ้า บ่จำเป็นต้องสวยหรูนะพี่น้อง รวยความสุข รวยอิสระเสรีนะครับใช้ชีวิตแบบที่เฮาอยากใช้ ใช้ ชีวิตแบบที่เฮาอยากเป็นนะครับพี่น้อง เฮาที่บ่เสียดายชีวิตนะครับ หลายคนย่างออกจากบ้านตามหาฝันตามหา ฮักแท้นะครับพี่น้อง แต่ลืมคิดว่า ฮักแท้นั้นอยู่ในบ้านนะครับ บ่ได้อยู่นอกบ้านเลยนะครับ กับบ่เคยคิดเห็นว่า คนใกล้ตัวนะครับคือฮักแท้ฮักอีหลีนะครับ เป็นตะเบิ้งนะครับพี่น้องว่าเลี่ยมหญ้า กินดีนะครับเนี่ย กินฟางดีอีหลี โอ้เป็นตาเสียบคักปุ่มใส่ปุ่มใส่ โอ้รุ่นนี้หลายนะครับเนี่ยรุ่นเดือน บ่เกิน2 เดือนนี่นะครับหลายคักหลายเนี่ย กินดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเวลาบ่าวม็อบลงก็จะได้เห็นก่อนหมู่นะครับ ผู้ใดนะครับ FC นะครับอยากรีวิวคอกงัวคอกควายนะครับหรือมีสินค้าอยากให้โฆษณาให้ก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับผมทางเพจก็ได้นะครับเพจก็วรชินาฟาร์มนะครับ เบอร์โทรบ่าวม็อบก็ 098-630-2073 นะครับโทรมาหรือบันทึกไว้ก็ขึ้นเป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับขึ้นไลน์เลยไปนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับบรรยากาศนะครับงัวเลี้ยมหญ้ายามมื้อแลงนะครับผม สวัสดีครับ